สอนวาดมอร์ทอนจากซูเปอร์มาริโอ by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพด้วยดินสอค่ะ เราจะใช้ดินสอที่มีความเข้มประมาณ เอช บี แต่ไม่เกิน สอง บี นะคะ เพราะดินสอที่เข้มมากเกินไปจะเป็นอุปสรรคในการลบเส้นร่างให้สะอาดค่ะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้ว เราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมแทนได้เลยค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดงานค่ะ สำหรับใครที่อยากระบายสีครูพี่เพื่อนได้แนบแบบระบายสีที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ สามารถกดเลื่อนไปดูกดพอสและแคปภาพเป็นแบบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมอทอนของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ